สำนักงาน กศน.จังหวัดพังงา ตั้งอยู่เลขที่ 59 หมู่ที่ 3 ถนนเพชรเกษม ตำบลตากแดด อำเภอเมือง จังหวัดพังงา บริหารโดยนายนิกร กาญจนสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดพังงา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดพังงา ภายใต้วิสัยทัศน์ คนจังหวัดพังงาได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 8 แห่ง และ กศน. ตำบลจำนวน 48 แห่ง เป็นหน่วยจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ให้แก่นักศึกษาและประชาชน มีผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดจำนวน 123 คน ผลการดำเนินงาน สำนักงาน กศน. จังหวัดพังงา ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรการรู้หนังสือ ให้โอกาสแก่กลุ่มเป้าหมายผู้ด้อยโอกาส พลาดโอกาส และขาดโอกาสทางการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี เป็นคนเก่ง ดี มีความสุข และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาตนเอง และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ดังนี้ 1. ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ให้กับนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้มีความทันสมัย และนำนวัตกรรมทางการศึกษาเรื่องการจัดทำห้องเรียนออนไลน์ พร้อมทั้งมีการจัดทำระบบการสอบกลางภาคออนไลน์ เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสและการอำนวยความสะดวกในการเข้าสอบกลางภาคของนักศึกษาได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการสนองพระราชดำรัสในการส่งเสริมเรื่องการจัดการศึกษาให้กับชาวไทยมอแกน ให้ได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ให้แก่ผู้เรียนในระดับชั้นอนุบาล โดยใช้หลักสูตรปฐมวัยจัดการเรียนการสอนการปูพื้นฐานให้เด็กได้อ่านเขียนได้ และใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในการจัดการเรียนการสอนประถมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย อีกทั้งยังส่งเสริมการรู้ภาษาไทยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อพัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียนภาษาไทย ตลอดจนการคิดคำนวณเบื้องต้น ทั้งนี้ยังให้ความสำคัญด้านการส่งเสริมอาชีพ โดยจัดสอนอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทและวิถีชีวิตให้แก่ประชาชน ได้แก่ การทำผ้าบาติก การถักสร้อยด้วยเชือกเทียน การสานตะกร้า เพื่อจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว ทำให้ประชาชนผู้เรียนมีรายได้ มีงานทำ สามารถนำความรู้และประสบการณ์การเรียนรู้ที่ได้รับ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ พร้อมกันนี้ได้ดำเนินการจัดการศึกษาสำหรับนักศึกษาคนพิการ ซึ่งเป็นอีกกลุ่มเป้าหมายที่สำนักงานกศน.จังหวัดพังงาได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงร่วมกับกศน.อำเภอตะกั่วทุ่งดำเนินการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้มีความทันสมัย โดยการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นำสู่วิดีทัศน์ต่างๆ ที่ตรงกับรายวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียน จากช่อง ETV ติวเข้มออนไลน์ เพื่อสื่อความรู้ให้แก่นักศึกษา โดยใช้แอปไลน์เป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ และส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพ โดยร่วมกับภาคีเครือข่าย จากโครงการการทำสบู่ขัดหม้อ สบู่น้ำผึ้ง และการออกแบบผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังให้ปราชญ์ชาวบ้านมาถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร ปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงปู เพื่อเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ แก่นักศึกษาคนพิการ ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ด้วยการพึ่งพาตนเองได้ ไม่เป็นภาระต่อสังคมและครอบครัว จากผลการดำเนินงานสามารถเพิ่มจำนวนนักศึกษาคนพิการในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ที่มีความสนใจจะเข้าศึกษาในระดับขั้นพื้นฐาน เพิ่มขึ้นจากเดิมจำนวน 14 คน เป็นจำนวน 28 คน ทั้งนี้ยังส่งผลให้นักศึกษาได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่มจำนวน 2 ทุน ได้รับทุนการศึกษาจากสภากาชาดจังหวัดพังงาจำนวน 10 ทุน และได้รับรางวัลคนพิการต้นแบบประจำปีพุทธศักราช 2563 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและพัฒนาความมั่นคงมนุษย์ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 ทั้งนี้ยังให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาให้แก่ผู้ไม่รู้หรือลืมหนังสือ โดยมอบหมายให้กศน.อำเภอตะกั่วป่าดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย ชาวเมียนมาจำนวน 35 คน ณ มูลนิธิส่องสว่าง หมู่ที่ 2 บ้านน้ำเค็ม ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา โดยมีกระบวนการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรการเรียนรู้หนังสือไทย ยังได้ส่งเสริมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้สถานศึกษาจัดเพิ่มเติมจากการเรียนปกติให้กับนักศึกษากศน.เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรม ความเป็นพลเมือง ปลูกฝังความมีระเบียบวินัยดังนี้ 1. โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ 2. กิจกรรมค่ายลูกเสือ ยุวกาชาด 2. การจัดการศึกษาต่อเนื่อง สำนักงานกศน.จังหวัดพังงา ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน โดยการสอนอาชีพที่สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน ความต้องการของแต่ละพื้นที่ โดยจัดให้มี1อาชีพเด่นต่อ1ตำบล รวมทั้งมีการกำกับ ติดตาม และรายงานผลการจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ประชาชนใช้เทคโนโลยีในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า และทำช่องทางโปรโมท จำหน่าย ผ่านศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ กศน. OOCC 3. การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานกศน.จังหวัดพังงา เล็งเห็นความสำคัญการอ่านของประชาชนทุกช่วงวัย ให้มีทักษะและนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทุกรูปแบบ จึงได้กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมการอ่านในจังหวัดพังงา 3 ยุทธศาสตร์ 5 กลยุทธ์ และ 4 แนวทาง ดังนี้ แนวทางที่ 1 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุด มอบหมายให้ห้องสมุดประชาชนทุกแห่งดำเนินการจัดทำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ภายในห้องสมุดให้มีความหลากหลาย ทันสมัย เข้าถึงผู้รับบริการทุกกลุ่มเป้าหมาย และพัฒนาระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ของห้องสมุด พร้อมทั้งให้บรรณารักษ์ห้องสมุดทุกแห่งมีการติดตามผลและการรับบริการจากห้องสมุด แนวทางที่ 2 ส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน สำนักงานกศน.จังหวัดพังงา ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.โดยการเพิ่มจำนวนบ้านหนังสือทุกพื้นที่ทุกตำบลให้ครบ 100% เพื่อคนในชุมชนได้มีแหล่งเรียนรู้ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ แหล่งการอ่านได้ง่าย และสะดวกขึ้น พร้อมทั้งการมอบป้ายบ้านหนังสือชุมชนแห่งใหม่ และมอบเกียรติบัตรให้กับบ้านหนังสือชุมชนแห่งเก่า เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ แนวทางที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ โดยมอบหมายสถานศึกษาทั้ง 8 อำเภอ นำรถห้องสมุดเคลื่อนที่ หรือรถโมบาย ไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนอกสถานที่ร่วมกับหน่วยงาน ชุมชน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถรุกเข้าถึงผู้ใช้บริการในแหล่งชุมชนต่างๆ ที่อยู่ห่างไกลจากห้องสมุดประชาชน หรือชุมชนบางแห่งที่ขาดแหล่งความรู้ ขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ รวมทั้งเป็นการเติมโอกาสในการเข้าถึงความรู้จากการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ผ่านสื่อและกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย แนวทางที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในเด็กประถมวัย สำนักงานกศน.จังหวัดพังงา ได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กทุกคน ควรได้รับการเริ่มต้นชีวิตที่ดีที่สุด เพราะวัยเด็กเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการเรียนรู้ จึงได้ดำเนินการจัดทำแนวทางการส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กเล็กขึ้น เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กมีนิสัยรักการอ่าน โดยได้มอบหมายให้บรรณารักษ์ทั้ง 8 อำเภอ ร่วมกันจัดส่งเสริมการอ่านในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จากการดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยของสำนักงานกศน.จังหวัดพังงา ที่เน้นการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาเท่าเทียมกันกับนักเรียนในระบบ ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม แก้ปัญหาการด้อยโอกาส ผู้เรียนได้รับการพัฒนา เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาตนเอง และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน เพื่อพัฒนาไปสู่ความมั่นคง และความยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมต่อไป